รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรง
นี่จะให้ผมเสียเงินอีกเหรอไม่เสียนะไม่เอานะ
เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า
แม่น้อย
18 ปีควรได้รับ
แม่เอ้ย
สวัสดีครับ
น่ะขาว
พบกับผมสุเทพทองคำ
หนาวนี่มันนั่งตากแดดตรงนั้น
ช่อง YouTube สุเทพทองคำ ช่องนี้มีแต่สิ่งดีๆนะครับ ช่องแท้ต้องมีรูปโลโก้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ให้ความเป็นธรรมไอ้ตือปุยไก่มันด้วยนะครับ เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าคนปน
ผมก็ไปดูดคลิปอยู่คือเก่า
แต่ยังไงซะช่องสุเทพทองคำต้องให้ความเป็นธรรมด้วย
ก็พี่ไม่ได้ว่าอะไรผมก็เอา
ในเมื่อมันขออนุญาตแล้วคลิป
ชอบ
ก็คือขออนุญาตแล้วนะครับจะไปใส่ร้ายใส่ความมันเลยถ้าจะทำลายมันเนี่ยถ้าเกลียดมัน
อ่ะคลิปเดิมนี่หว่า <laughs> ตัดคลิปชาวบ้านเข้ามาโอ้โห
มึงพูดเรื่องอะไรของมึงไอ้สัสไอ้สัสไอ้สัส
อะไรนั่นน่ะ
บ่าวมืดก็ทานข้าวกัน มีอยู่ประเด็นหนึ่ง อาจจะดูธรรมดาแต่ว่าก็พูดคุยนิดหน่อยก็แล้วกัน นะหวังว่าคงจะไม่เป็นประเด็นอะไรที่มันมากมายแต่ว่าก็ ป้าไทยบ้านโทรมา เป็นห่วงว่าเห็นคลิปนะคลิปบางช่อง คลิปบางช่องที่โทรไปหาป้าไทยบ้านนะ
ช็อกสิครับไม่รู้ว่า เสียเมื่อคืนนี้ครับทราบว่าแกคงยุ่งๆอยู่นะสิครับนะ
มีคลิปเยอะด้วย
ฮัล
โหลค่ะ
โหลป้าไทยบ้าน
นะ
นาทีเองนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้า
โทรศัพท์ไปหาแล้วก็ คุย แล้วก็มาออกคลิป ทีเนี้ยป้าไทยบ้านก็กังวล แล้วก็ตกใจเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าตอนที่โทรเนี่ยเขาอาจทำเป็นคลิป
นี่ให้ความเป็นธรรมมันด้วยนะครับนะ รู้นะครับป้าไทยบ้านรู้นะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้มันบอกอยู่ มันขออนุญาตอยู่นะครับ
นะ
ป้าคือผมขออนุญาตทำคลิปประชาสัมพันธ์ FC เด้อป้าเด้อ ขอทำคลิปประชาสัมพันธ์ FC นะ
แกก็เลย พอมาเห็นทุกคนที่นาก็ถามไง ไม่ใช่แกมาเห็นนั่นแหละหรอกคนที่นาเนี่ยถามว่า มีคนโทรไปหาป้าไทยบ้านเนี่ยนะถ้าหาไทยบ้านแล้วก็ทำเป็นคลิปเนี่ยป้าไทยบ้านรู้หรือเปล่า ป้าไทยบ้านบอก ก็ถามว่า ใครอะไรยังไงนะทีนี้แกก็บอกว่า ไม่รู้เรื่องเพราะ
มึงพูดเรื่องอะไรของมึง อีดา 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 อีดา
เขาโทรมา
ป้าคือผมขออนุญาตทำคลิปผมขออนุญาตทำคลิปผมขออนุญาตทำคลิปประชาสัมพันธ์ FC เด้อป้าเด้อ
เขาโทรมาแล้วก็ จะช่วย อะไรนี่แหละนะแล้วก็แต่คือ สิ่งสำคัญก็คือ มัน ไม่ควร
ช็อกสิครับไม่รู้ว่า เสียเมื่อคืนนี้ครับไม่รู้แกคงยุ่งๆอยู่ไหมสิครับนะ ฮั
โหลค่ะ
ลโหลป้าใจบ้าน
นะ
นาทีเองนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้า
ก็ตอนนี้กำลังติดต่อกับพระอยู่ที่วัดค่ะ
เอออ่ะ
สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะป้าผมอยากจะร่วมบุญกับป้าเดี๋ยว ป้า add ไลน์ผมแล้วก็ส่งเลขบัญชีมาให้ผมนะป้ามีไลน์ผมไหม
ไม่มีค่ะ
พอดีผมกับ ผู้ใหญ่ใจดีอยากจะร่วมบุญกับป้าครับพอดีผู้ใหญ่ใจดีทักมาแล้วก็อยากให้ผมไปร่วมงานแล้วก็ อยากจะร่วมบุญกับป้านิดนึงก็คือถ้าผมไม่ว่ายังไงผมอาจจะร่วมบุญกับป้าใจบ้านไปนะเดี๋ยวผมขอเลขบัญชีป้านะเดี๋ยว add ไลน์ผมมานะ
มันไม่ควรเพราะว่า แกไม่รู้ว่า ทีนี้แกโทรแกคุยแกพูดอยู่เนี่ย คือแกไม่คิดน่ะคือคนที่ คือควรจะขออนุญาตก่อนไหมหรือว่า ให้มันดูดีกว่านี้
เสียมใครได้หรอกนะครับ ความจริงคืออะไรครับคือพวกคุณคิดอย่างนี้ พวกคุณมีอคติ พวกคุณจะทำลายเขาทำลายยูทูบเบอร์ เขามาพูด โดยที่ดูคลิปเขาด้วยซ้ำ เป็นมาอย่างนี้ ถ้านาทีได้ผลประโยชน์ด้วยนาทีจะห่อหมกไปด้วย นี่คือการกำจัดยูทูบเบอร์
ตามมารยาทแล้วถ้าเราไม่ได้เข้าใจว่าอาจจะคิดดีนะหรืออาจจะเป็นคอนเทนต์หรืออาจจะแบบว่าอยากจะช่วยอยากจะ ให้มันมีคลิปมีอะไรอย่างน้อยๆก็ขออนุญาตเขาก่อน
ป้าคือผมขออนุญาตทำคลิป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 ประชาสัมพันธ์ FC เด้อป้าเด้อ
นะ คิดว่าน่าจะเหมาะเพราะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแกก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่า ลุงก็ตัดขาดจาก ช่องนี้ไปแล้วเพราะว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรต่อไปในภายภาคหน้าทีนี้แกก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าแกก็มาอยู่นา แกก็รีบมาบอกลุง ว่าลุงหนุ่มไม่รู้นะว่าเขาโทรมาหาแบบว่าต้องไปออกสื่อออกอะไรประมาณนี้ออกโซเชียลอย่างเงี้ย แต่ป้ากับลุงก็ไม่ได้ว่าอะไร
ตื่นมาก็ โดนเขาแล้วครับนาทีงานเข้างานเข้างานเข้า นาทีงานเข้า FC ครับนาทีงานเข้า FC ครับนะ เมื่อป้าแตนออกมาติงเมื่อป้าแตนออกมาติงเมื่อป้าแตนออกมาติง FC ครับ ออกมาติง ก็เข้าใจป้าแตนครับ FC ครับ
กูบ้าแล้วกูบ้าแล้ว
เข้าทรงละกู
ว่าถ้าสุเทพเปลี่ยนไปเนี่ยลุงคือมุมมองของลุงคิดแบบนี้นะครับ คือตัวสุเทพเองเนี่ย นะตอนเท่าที่ลุงได้ฟังนะครับ จากน้ำเสียง จากการได้พูดคุยกับค่อยบอกเจ้าแล้ว ค่อยบอกเจ้าแล้ว ค่อยบอกเจ้าแล้วนะว่าสุเทพเนี่ย ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ทุกคนต่างทำคอนเทนต์ ทำคลิปทำอะไรนู่นนี่นั่นนะฟาดกันไปฟาดกันมา แต่ไม่เคยพูดถึงสุเทพนะครับสุเทพก็เลยเลือกที่จะ
อ่ะเดี๋ยวกล้วยมันคือซุกมันน่ะนะ
มาฟาดฝั่งเดียวกันเองนะครับ
นะ กล้วยนะ
แต่ทีนี้หนักเข้าหนักเข้านะครับ ก็มาพูดถึง
จะได้เวลานอนแล้ว
พาดพิงถึงลุงอย่างนู้นอย่างนี้เกี่ยวกับ การ ที่ไป ร้องเรียน ต่างๆว่าลุงป้า รู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า ถ้าลุงป้ารู้เห็นเป็นใจลุงป้าก็เป็นคนไม่ดี ลุงป้ารู้เห็นเป็นใจลุงป้าก็เป็นคนไม่ดี ลุงป้ารู้เห็นเป็นใจลุงป้าก็เป็นคนไม่ดี ใครจะร้องเรียนใครนะครับ ลุงป้าไม่เกี่ยวนะครับ ลุงป้าไม่เกี่ยว ต่อให้ลุงป้ารู้นะครับ ว่ามีคนร้องเรียนเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ
อ่ะไก่น้อยมาหาอะไรกินนั่นน่ะ
หรือมีอะไรที่ไหนยังไงไม่รู้นะครับ แต่ ลึกๆนะครับ คนที่ทำผิดนะครับ คนทำผิดกฎหมายบ้านเมืองนะครับ มันก็ต้องถูก
ไปไก่น้อยขึ้นไป
คนที่เป็นพลเมืองดีนะเขาร้องเรียนอยู่แล้วนะครับ
ไม่มีอะไรกินนั่นเนี่ยแก กินแตงโมยังไง
ก็ให้ก็ทำตามหน้าที่ตามกระบวนการไป
เห็นแตงโมไม่ได้นะแกนะ
ป้าไม่เกี่ยวข้อร้องเรียน ในเรื่องราวที่ มีการให้ถ้อยคำ แล้วนำชื่อของลุงช่าง นะไปอยู่ใน ข้อร้องเรียนนั้นๆนะครับโนสนโนแคร์นะครับ ไม่สนใจกับใครอะไรทั้งนั้นตรงนั้นนะครับ นะซึ่งมันเป็น อันนี้นาทีพูดผิดแล้วผิดแล้วอ๋อ ไม่รู้จะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับนะถ้าเกิดว่า
ไปไก่น้อย
พยายามที่จะเอาลุงป้าเข้าไปเกี่ยวเนี่ยลุงเชื่อว่านะครับ ต้องให้สุเทพคิดใหม่นะครับ
ฮะอะไรนะให้สุเทพคิดใหม่เหรอ
ร้องเรียน ต่างๆว่าลุงป้า รู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า ถ้าลุงป้ารู้เห็นเป็นใจลุงป้าก็เป็นคน
ได้อะไรกินไก่น้อย ลองแมวเด้อ หาแม่ไปแมวเลยนั่น
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ใครจะร้องเรียนใครนะครับ ลุงป้าไม่เกี่ยวนะครับ ลุงป้าไม่เกี่ยว ต่อให้ลุงป้ารู้นะครับ ว่า
เดี๋ยวไปไล่ไก่มันไล่แมว
คนร้องเรียนเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับหรือมีอะไรที่ไหนยังไงไม่รู้นะครับ
หาแม่มันก่อน
แต่ ลึกๆนะครับ คนที่ทำผิดนะครับ คนทำผิดกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยนะครับ มันก็ต้องถูก คนที่เป็นพลเมืองดีนะเขาร้องเรียนอยู่แล้วนะครับ นะหรือไป ร้องเรียนนะกับคู่กรณีของ ตัวลุงช่างเองนะครับ ลุงช่างได้มาแสดงความบริสุทธิ์ ก็ให้เขาทำตามหน้าที่ตามกระบวนการไปลุงป้าไม่เกี่ยวนะถ้าเกิดว่า พยายามที่จะเอาลุงป้าเข้าไปเกี่ยวเนี่ยลุงเชื่อว่านะครับต้องให้สุเทพคิดใหม่นะครับ
พยายามบอก ลุงอยู่ว่า มันจะทำให้ลุงเดือดร้อน สื่อแบบนี้ ทำเป็นโรงเรียนจะทำให้ลุงเดือดร้อน แล้วไม่เชื่อหวยเรืองเนี่ยเป็นยังไงเดือดร้อนไหมล่ะ
ดูคลิปของสุเทพตั้งแต่ต้นหรือเปล่าครับสาเหตุมาจากอะไรคุณสุนันท์ไม่ได้ดูนะครับลุงไม่ได้เข้าไปดูนะครับ อันนี้ลุงฟังจากค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับพูดมาแบบคร่าวๆนะครับแล้วก็ดูฟัง น้ำเสียงของ น้ำตาลเปรี้ยวกับปจลนะพี่ ลุงคิดว่าสุเทพกำลังทำคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ว่าพวกเดียวกันเพราะว่า ถ้าสุเทพพูด ถึง คนฝั่งเดียวกันเนี่ยจะทำให้ FC นะครับหลักๆ FC จะเข้าไปดูในไลฟ์นะครับ นะเป็นการเพิ่มยอด
ไงบอกลุงเอ้ย คิดอย่างนี้คิดอย่างนี้ เป็นไงทุกวันนี้กูต้องมาคอยอย่าด่าลุงจิมมี่อย่าด่าพวกเดียวกัน กูนี่ต้องมาห้ามทุกวันเนี้ยมาดูเอา แล้วใครที่ด่าพวกเดียวกันน่ะทีเนี้ย นี่ไงลุงมึงไม่ได้พูดถูกเสมอไปหรอก จำเอาไว้พวกพอตอหน้าโง่
ให้มียอดไลค์นะครับ นะเพราะว่า FC เขาอยากดูนะครับว่า สุเทพจะพูดอะไรให้ลุงให้ป้าบ้าง ก็เลยพยายามที่จะดึงเอาลุงป้าเนี่ยเข้าไปเกี่ยวด้วยนะครับ นะ สุเทพคงเข้าใจเด้อนะครับอีสานสถานกรุงนะครับ ลุงคิดว่าสุเทพนะครับน่าจะ ทำคอนเทนต์นะครับว่าพวกกันเองนะครับฝั่งเดียวกันนะครับเพื่อที่จะให้ FC เนี่ยเข้าไปดู แล้วมีรายได้จากการไลฟ์สดทำ YouTube วันหนึ่งก็ 4-5 ไลฟ์เนี่ย ซึ่ง ลุงว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่หลอกลวง FC นะครับเป็นการหลอกลวง FC
สรุปแล้วใครหลอกลวง FC กันแน่ครับลุง ทุกวันนี้กูต้องมาบอกว่าอย่าด่าน้ำตาลเปรี้ยว อย่าด่าแอดหนิง อย่าด่าผู้เดียวกัน อย่าด่าลุงวาง อย่าด่าผู้ว่าชัย อย่าด่าลุงจิมมี่ใครล่ะมีแต่กูคนเดียวเนี่ย ทุกวันนี้กูต้องมาปกป้อง ขอโทษกูสักคำไม่มี เสือกจะให้คนมาฟ้องกูอีก
ให้เข้าไปดูในไลฟ์ต่างๆนะ สุเทพไม่เคยว่าลุงป้านะคะ มันก็คงจะมีบ้างแหละครับคุณพุทธสตอรี่นะครับ ถ้าไม่มีมูลนะครับ หมามันไม่ขี้อยู่แล้วนะครับนะ ใช่ลุงอย่าเพิ่งฟังความข้างเดียวครับ ลุงไม่ได้ฟังความข้างเดียวนะครับนะ เพียงแต่ลุงมองว่า ถ้าเรื่องเกี่ยวกับการร้องเรียนเนี่ย
เมียน้อย
ถ้าจะดึงลุงเข้าไปเนี่ย
ไก่เอ้ย
ลุงคงไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับปกป้องลุงป้าต่างหาก
ไงเหนือหนาวนี่นอนตากแดดลูก
นาทีกับน้ำตาลเปรี้ยวก็พูดไม่ตรงนะคะ พูดไม่หมดนะครับ ฟังหูไว้หูนะคะครับผมนะขอบคุณคุณป๊อปปี้และป๊อปปี้เลิฟนะครับ
อ้าวไก่น้อยไปทางไหนน่ะ
อันนี้ลุงพูดแค่มุมมองของลุงนะครับ หลังจากที่ลุงได้ฟังนะครับว่าที่ค่อยบอกเจ้าแล้วเนี่ยบอกว่า สุเทพ พูดว่าถ้าเกิด สุเทพ มาบอกว่าลุงป้านะครับ รู้เกี่ยวกับการร้องเรียนเนี่ย แล้วลุงป้าเนี่ย
ติดตามผมมาเพิ่ม 2 เท่านะผม
รับรู้ แต่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ไม่ห้ามมันเรา รู้ทำไมไม่ห้าม ไม่ปามมันเรา ปามมันตั้งแต่แรกจะซวยไหม
ก็เหมือนลุงป้าเป็นคนไม่ดีเนี่ย ถ้ามีคำพูดหรือประโยคแบบนี้เข้าไป มันก็เหมือนกับตำหนิลุงป้านั่นแหละนะครับ
ผมเรียกว่าเตือน จะเตือนจะตำหนิมันก็เป็นอย่างที่ผมบอกไหมสุดท้ายแล้วก็เป็นอย่างที่ผมพูด เป็นอย่างไอ้เรื่องพูดเอาไว้
ครับ ถึงจะไม่ใช้คำพูดที่รุนแรงก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่การที่ มาดามบ้านนาแบบน้ำตาลเปรี้ยวลิ้นสองแฉก ลุงแค่เรื่องร้องเรียนนะครับ ไม่ได้เรื่องอย่างอื่นนะครับ ไม่ได้พูดเรื่องอื่นนะครับ
มึงรู้อะไรสักอย่างไหมในสิ่งที่มึงไลฟ์สดแต่ละวันแต่ละวันกูถามหน่อยดิ ฮะ
ใครที่เป็น FC ชัยชัยไม่ต้องเสือกมาช่องกู นับตั้งแต่บัดนี้เลิกติดตามกูไป
ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้
แม้นะครับเราจะเห็นต่างกันยังไงแต่เราไม่ใช่ใส่ร้ายใส่ความเขา ในเมื่อไอ้ตือไก่นะครับมันขออนุญาตแล้วนะครับก็คือขออนุญาตแล้ว ส่วนที่มันนะครับนะส่วนบักควยที่เคยดูถูกเทพทองคำเนี่ยดูถูกผมเนี่ย นะครับขอโทษคำก็ไม่มี ผมบอกแล้วไงว่า นะครับ ถ้ารู้ว่ามันไปร้องเรียนแล้วทำไมตอนนั้นไม่ห้ามตอนที่มัน หลอกใช้งานมันเนี่ย